ครับก็สำบายดีในช่วงใกล้สิค่ำที่บ้านสวนวัชรพล รุ่นฝนเบิดมือมื้อนี้ก็ไรมันก็บ่ตกดอกพี่น้อง <laughs> เป็นมือจื้อคือจื้อคืออยู่คือเขาล่ะ เอา แดดอ่อนๆยังทำงานได้ แดดอ่อนๆยังทำงานได้ ลูกหญ้าลูกงูออกจากต้น บริเวณรอบๆต้นมะพร้าว เพื่อให้มันดูดี เพราะว่าถ้าจะมีฟ้ามีฝนเนี่ยก็สิได้ พรวนดินรอบๆต้นที่ปุ๋ยคอกขี้งัวใส่ นะครับเพราะว่ากำลังงามเด้ กำลังเจริญเติบโต ขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ใส่เวลาอยู่เด้พี่น้อง ใส่เวลาพอสมควร <laughs> ต้น สำหรับต้นไม้ต้นไหลเฮา ก็สิใหญ่ ประคบประงมอยู่สิล่ะนะครับ ประคบประงม ประคบประงมอยู่อย่างนี้ล่ะ <laughs> สำหรับทางด้านกระท่อมเพิ่น สร้างเพิ่นก็ ทำงานอยู่พอนั่นล่ะนะครับทำงานอยู่ทางหน้าก็แก๊กๆตามภาษาเพิ่น ส่วน ผมก็ ทำงานทางด้าน ต้นไม้ต้นไหลพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกไว้ ขันบ่เอาใจใส่ดูแลจังสิมันก็ เงินได้ล่ะพี่น้องมันต้องเบิ่งต้องแยงได้เนาะ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว้นผมอยู่สิล่ะครับ มันแดดก็เฮาก็บ่กล้าออกมาทำงาน มันย้านตัว ย้านเนียงมันติย้านลมแดด <laughs> ย้านลมแดด เอาวัชพืชหรือว่าเอาหญ้าออกพอให้มันดูดีเป็นซั่นล่ะ พอให้มันดูดี ต้นเลี้ยนเช็ดว่าท่านเอาออกดอกมันหายาก ฝนตกมาจังสิได้กรีดออกอีกเพราะว่ามันเอียงแล้วมันขยายตัวออกอีกแล้ว ให้มันต้นเตี้ย <laughs> ให้น้ำเรียบร้อยแล้ว จะมาน้ำหงอ้วกละ <laughs> อ้วบริเวณรอบๆต้น แต่ละต้น แต่ละต้น ต้องเอาออกเอาวัชพืชออกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้ต้องเอาใจใส่มัน ต้นกฐินจังซี่ใหญ่มันออกยาก นี่ต้นนั่นหน่อย งดงามก็หลายเป็นตาไน <laughs> เอ้ย นี่ก็ต้องได้กรีดอีกครั้งนี้นะเพราะว่ามันนั่นแล้ว มันถึงเวลาแล้วโดนมือแล้วปกติ15 วัน กรีดแล้วก็งะออกแบบนี้เพื่อจะให้มันเตี้ย รอฝนตกมาก่อน คือเป็นการย่อ ย่อให้เขาเตี้ยลงหั่นเถาะ ผมก็สิพยายาม พยายามทำศัลยกรรมตกแต่งมันอยู่ซี้ เอาหญ้าวัชพืชออก ต้นมะพร้าวน้ำหอมผมนะ <laughs> เบิ่งแต่ละโซน แต่ละแถว คือให้น้ำหง รอบๆต้นเด้ มันแดดเกินไป มันแดดเกินไปก็ต้องซอยเหลือ เป็นวัชพืชอยู่ไกลเขาออก เป็นหญ้าจั่งซี้เขาก็ออก มันจั่งบ่แย่งอาหาร วัชพืชหรือว่าหญ้าเนี่ยต้องเอาออก เอามือนี่แหละดก บ่ต้องใช้ ต่อไปก็สิได้ใช้แนวพรวนดิน รอบๆ รัศมี 1 เมตร รัศมี 1 เมตร ข้าวโพดบางต้นก็เป็นฝักเนาะ <laughs> เอาค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ ติดตามไปเรื่อยๆ บ่ได้มักการเกษตรอีหลีอ้อหลอพุ้นล่ะพี่น้อง จั่งค่อย จั่งสิประสบผลสำเร็จ <laughs> บ่แม่นปลูกแล้วแล้วเลยเด้ คือผมอยู่เนี่ยล่ะ มาคบมาโงมจั่งซี้ ฮักพอปานลูกพุ้นล่ะ ยึดไว้เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตเขา <laughs> สร้างเพื่อลูกเพื่อหลาน เฮาบ่ได้เอาไปนำดอก ตายไปแล้วเอาไปนำบ่ได้ดอก ให้ลูกให้หลานเขาต่อไปนะ เพราะว่าเขาบ่ใคร่ปานใดเด้ คนสมัยใหม่ ต้นข้าว มะละกอ ยามนั้นก็จะย้ายไปปลูกนี่ พอกรีดแล้วเนี่ย แต่ว่าผมรอให้ฝนตกก่อน จั่งสิกรีด พู้นน่ะ ก็แตงโมเป็นดอกเลย ปลูกผสมผสานกันไป <laughs> ปลูกผสมผสานกันไว้ <coughs> โลกนะ จั่งซี้แหละพี่น้อง แดดเบิดจั่งค่อยได้ทำงานเด้ <laughs> ย้านตัวแดดแฮงเป็นตาย้าน เพราะงั้นจนหันใจฝืด ย้านลมแดด โอเค เข้าท่าอยู่ <laughs> เลาะเบิ่งเทื่อละแถว เลาะเบิ่งเทื่อละแถว เลาะดูต้นข้าวต้นกล้าสิครับ ลักษณะต้นก็งามดี ทั้งๆที่เดือน 5 <laughs> เดือนเมษาหน้าแล้งอยู่ แตงโมแล้วก็ข้าวโพด <laughs> ต้นเขา เอาห่อฟางกบเกิดเป็นต้นเขา <laughs> เอาออกจากต้นพร้าว มันจะค่อยดูดี จังนั้นก็สิใช้จอบหรือใช้เสียมใช้หยังล่ะ หดออก ลดออก <laughs> เดี๋ยวมาก็เห็นแต่ต้นพร้าว อ่ะ พี่น้อง ผมว่าเว้ากับพี่กับน้องหลายดอกแลงนี่ สว่าจักหน่อยก็สิได้รดผักรดมีแล้ว รอลุ้นฝนต่อไป <laughs> สำบายดี สำหรับช่วงค่ำมื้อนี้ หอมปากหอมคอ สวัสดีครับ